สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยคือเรื่องการเฝ้าระวังความปลอดภัยของยา หรือที่เรียกสั้นๆว่า พี วี
ใช่ค่ะ Pharmacovigilance นะคะ
ครับผม ประเด็นที่น่าสนใจคือเอิ่มทำไมยาที่เขาทดลองกันมาอย่างดีแล้วเนี่ย ถึงยังต้องมีระบบเฝ้าระวังตามหลังการขายอีก
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทดลองมาตั้งเยอะแล้วทำไมยังไม่พอ จริงๆ แล้วคือการทดลองทางคลินิกก่อนยาจะออกมาขายเนี่ยนะคะ มันมีข้อจำกัดที่สำคัญอยู่หลายอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ข้อจำกัดเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ เพราะฟังดูเหมือน การทดลองมันน่าจะครอบคลุมแล้วนะ
อ่า อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องจำนวนคนค่ะ การทดลองอาจจะมีอาสาสมัครหลักพัน หรือบางทีก็หลักหมื่นคน
ครับ
ซึ่งเอ่อจำนวนเท่านี้อาจจะยังไม่มากพอที่จะเจอผลข้างเคียงที่มันแบบหายากมาก
หายากมาก ๆ อย่างเช่น
ๆ อย่างที่เกิดแค่หนึ่งในหมื่นหรือหนึ่งในแสนคนแบบนี้ค่ะ มันอาจจะตรวจไม่เจอในเฟสทดลอง
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะสองก็คือกลุ่มคนที่เข้าร่วมทดลองเนี่ย เขามักจะมีการคัดกรองมาค่อนข้างดี
อือหือ
คือไม่ได้หลากหลายเหมือนคนใช้ยาจริง ๆ ทั่วไป แบบว่าอาจจะไม่รวมผู้สูงอายุมาก ๆ หรือคนที่มีโรคประจำตัวเยอะ ๆ ซับซ้อน หรือคนที่กินยาหลาย ๆ ตัวพร้อมกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
สามคือเรื่องระยะเวลาติดตามผลค่ะ อาจจะยังสั้นไปนิดหนึ่งไม่ได้เห็นผลกระทบในระยะยาวจริงๆและสุดท้ายเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
คือการทดลองเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ดีมากๆ ซึ่งมันต่างจากชีวิตจริงที่การใช้ยาของผู้ป่วยแต่ละคนอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าตอนทดลองค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเห็นภาพเลยครับว่ามันมีช่องว่างอยู่จริง ๆ ซึ่งเอ่อเจ้า พี วี นี่ก็เข้ามาเติมเต็มส่วนนี้นี่เอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วถ้าจะให้นิยาม พี วี แบบจริง ๆ จัง ๆ เลย มันคืออะไรครับ
ค่ะ ตามที่องค์การอนามัยโลกคือ ดับเบิลยู เอช โอ เขากำหนดไว้นะคะ พี วี เนี่ยเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวกับ สี่ อย่างหลักๆ เลยค่ะ
อือฮึ
คือการตรวจจับหรือ detection
ครับการตรวจจับ
การประเมิน assessment การทำความเข้าใจ understanding แล้วก็การป้องกันหรือ prevention ค่ะ
อือฮึ
เกี่ยวกับพวกอาการไม่พึงประสงค์หรือปัญหาอื่น ๆ ที่มันเกี่ยวกับยานะคะ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่แบบ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ จากตรวจจับนี่คือเอ่อรวบรวมข้อมูลอาการแปลก ๆ ที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปสู่การประเมิน
ถูกต้องค่ะ พอเราตรวจจับหรือรวบรวมข้อมูลมาได้ ไม่ว่าจะจากแหล่งไหนก็ตามนะคะ เช่น คุณหมอพยาบาลเภสัชกร หรือผู้ป่วยเอง หรือจากงานวิจัยต่างๆ
ครับ
ก็ต้องเอาข้อมูลนั้นมาประเมินก่อนค่ะ ว่า เออ ข้อมูลมันครบถ้วนไหมน่าเชื่อถือแค่ไหน มันเกี่ยวกับยาจริงหรือเปล่าที่เรียกว่า causality นะคะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ดูว่ามันรุนแรงไหมหรือ seriousness เป็นอาการที่เรารู้อยู่แล้ว คาดการไว้แล้ว หรือว่าเป็นเรื่องใหม่ expectedness อะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึแล้วพอ ประเมินเสร็จก็ไปสู่การทำความเข้าใจ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนนี้คือการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ในภาพรวม เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของปัญหานั้นๆ ความถี่ ปัจจัยเสี่ยง ใครบ้างที่เสี่ยง
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่การป้องกันได้ยังไงบ้างครับ
พอเราเข้าใจความเสี่ยงดีแล้วใช่ไหมคะ ก็จะนำไปสู่มาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงนั้นๆ ค่ะ อาจจะเป็นการเอ่อปรับปรุงข้อมูลในเอกสารกำกับยาให้ชัดเจนขึ้น
อ๋อครับ
หรืออาจจะมีการออกประกาศเตือนบุคลากรทางการแพทย์ แจ้งข้อมูลใหม่ๆ หรืออาจจะจำกัดข้อบ่งใช้ยาให้แคบลง
อืม
หรือในกรณีที่มันร้ายแรงจริง ๆ ก็อาจจะต้องถึงขั้นถอนยาออกจากตลาดไปเลยค่ะ
โห ก็มีหลายระดับเลยนะครับ ทีนี้ในกระบวนการพวกเนี้ยครับ มันมีศัพท์เฉพาะที่เราควรรู้ไว้ไหมครับ อย่างผมเห็นบ่อยๆคำว่า เอ อี หรือ เอ ดี อาร์ เนี่ยครับ
อ่าใช่ค่ะ มีคำสำคัญสำคัญที่เจอบ่อยๆ เลยนะคะ อย่าง เอ อี หรือ adverse event อันนี้คือกว้างมากเลยค่ะ หมายถึงเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ทางการแพทย์อะไรก็ได้ ที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้ยา
อือฮึ
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับยาโดยตรงก็ได้นะคะ แค่เกิดขึ้นในช่วงนั้น
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็น เอ ดี อาร์ หรือ adverse drug reaction อันนี้จะเจาะจงกว่าค่ะ คือการตอบสนองต่อยาที่เป็นอันตรายและไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเราสงสัยว่ามันน่าจะเกิดจากยาจริง
อ่าฮะ ชัดเจนขึ้นครับ แล้วถ้าอาการมันร้ายแรงมากๆล่ะครับ มีคำเรียกเฉพาะไหม
ๆ มีค่ะ อันนั้นจะเรียกว่า เอส เอ อี หรือ Serious Adverse Event
เอส เอ อี
ใช่ค่ะ หมายถึง เอ อี หรือ เอ ดี อาร์ ที่มันเข้าข่ายว่าร้ายแรงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะ เช่นทำให้เสียชีวิต หรือเสี่ยงต่อการเสียชีวิต
ครับ
หรือทำให้ต้องนอนโรงพยาบาลหรือนอนนานขึ้น หรือทำให้เกิดความพิการอย่างถาวร หรือส่งผลให้ทารกในครรภ์พิการแต่กำเนิดอะไรพวกนี้ค่ะ
โห ร้ายแรงจริง
ใช่ค่ะ พวก เอส เอ อี นี่สำคัญมาก ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องรีบรายงานเลยค่ะ
ๆ ครับผม นอกจากนี้ก็มีอีกคำคือ signal หรือสัญญาณครับ
สัญญาณ
ค่ะ signal นี่คือเหมือนเป็นข้อมูลเบื้องต้น หรือรายงานชิ้นแรก ๆ ที่มันชี้ว่า เอ๊ะ อาจจะมีความเชื่อมโยงใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ระหว่างยากับอาการไม่พึงประสงค์บางอย่าง
อ๋อ แค่เป็นสัญญาณเตือนเบื้องต้น ใช่ค่ะ เป็นแค่สัญญาณยังไม่ได้ยืนยันนะคะ ต้องเอาไปสืบค้นตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยครับ มันมาจากไหนเป็นหลักครับ ถึงจะถูกนำเข้ามาในระบบ พี วี ได้
แหล่งข้อมูลที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือรายงานตามความสมัครใจ หรือที่เรียกว่า spontaneous reports
อ๋อ ที่มาจากหมอหรือคนไข้เอง
ใช่ค่ะ จากบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมอเภสัชกร พยาบาล หรือจากตัวผู้ป่วยผู้ใช้ยาเองโดยตรงเลย ข้อดีมากๆของแหล่งนี้ คือมันช่วยให้เราตรวจเจออาการข้างเคียงที่หายากๆ ที่อาจจะไม่เจอในการทดลองได้แต่มันก็มีจุดอ่อนสำคัญเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือปัญหาเรื่อง under reporting
Underreporting คือรายงานน้อยกว่าเป็นจริงนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือมีอาการเกิดขึ้นจริง แต่ไม่ได้ถูกรายงานเข้ามาในระบบ ซึ่งอาจจะด้วยหลาย ๆ สาเหตุทำให้ข้อมูลที่เราได้จากแหล่งนี้ อาจจะยังเห็นภาพความเสี่ยงได้ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นัก
อ๋อจริงด้วยครับ แสดงว่าเราจะพึ่งแค่ spontaneous report อย่างเดียวไม่ได้สิครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องมีแหล่งข้อมูลอื่นมาเสริมด้วยค่ะ อย่างเช่น การศึกษาหลังวางตลาดหรือ post marketing studies อันนี้จะเป็นการศึกษาที่เป็นระบบมากขึ้น ออกแบบมาเพื่อตรวจสอบหรือยืนยันความเสี่ยงที่สงสัยโดยเฉพาะเลย
ครับ
หรืออาจจะเป็นการทบทวนวรรณกรรมทางการแพทย์ พวกรายงานผู้ป่วยหรือผลการศึกษาต่างๆ ที่เขาตีพิมพ์กัน
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ก็มีแหล่งอื่นๆ เพิ่มเติมมาอีกนะคะ เช่น ข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย ซึ่งอันนี้ต้องใช้อย่างระมัดระวังเรื่องความน่าเชื่อถือมากๆ
ครับ
หรือข้อมูลจากหน่วยงานกำกับดูแลในต่างประเทศ หรือจากศูนย์พิษวิทยา ก็เป็นแหล่งข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห มีข้อมูลจากหลายทางมาก ๆ เลยนะครับ แล้วใครเป็นคนกำกับดูแลระบบ พี วี ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งในระดับโลกระดับประเทศ
ถ้ามองภาพใหญ่นะคะ ระดับสากลก็จะมีองค์กรอย่าง ดับเบิลยู เอช โอ หรือ ไอ ซี เอช ที่ช่วยกำหนดมาตรฐานกลางแนวทางปฏิบัติอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนระดับประเทศเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานกำกับดูแลของแต่ละประเทศ อย่างที่ดังๆ ก็เช่น เอฟ ดี เอ ในสหรัฐอเมริกา หรือ อี เอ็ม เอ ในยุโรป
แล้วของไทยล่ะครับ
จะมีหน่วยงานภายในที่รับผิดชอบโดยตรงคือ ศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือเรียกสั้นๆว่า เอช พี วี ซี ค่ะ
เอช พี วี ซี
ค่ะ ศูนย์นี้มีหน้าที่กำกับดูแลระบบ พี วี ทั้งหมด แล้วก็บังคับให้บริษัทผู้ผลิตหรือนำเข้ายาต้องมีระบบ พี วี ที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ต้องรายงาน เอ ดี อาร์ ที่เกิดขึ้นเข้ามาด้วยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วเรื่อง พี วี นี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องอาการผลิตยาหรือ จี เอ็ม พี ด้วยไหมครับ
เชื่อมโยงกันอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะกับหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยาหรือ จี เอ็ม พี นะคะ เพราะว่าถ้ากระบวนการผลิตมีปัญหา
ครับ
เช่น สมมุติว่ายาเกิดการปนเปื้อน หรือมีความเข้มข้นของตัวยาสำคัญผิดพลาดไปจากที่กำหนด มันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาด้านความปลอดภัยได้โดยตรงเลย
อ๋อ จริงด้วย
ซึ่งระบบ พี วี ก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในการสอบสวนหาสาเหตุ การจัดการกับข้อร้องเรียน หรืออาจจะนำไปสู่การเรียกคืนยาหรือ recall ออกจากตลาดในที่สุดค่ะ มันคือการเชื่อมโยงคุณภาพการผลิตเข้ากับความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ฟังดูแล้วสรุปได้เลยว่า พี วี นี่ไม่ใช่แค่ระบบเก็บข้อมูลเฉยๆ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง แล้วก็ เอ่อจำเป็นมากๆเลยนะครับ ในการเฝ้าระวัง แล้วก็สร้างความมั่นใจว่า ยาที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันปลอดภัยจริงๆ
อือฮึ
โดยเฉพาะเมื่อเอามาใช้ในโลกความเป็นจริง กับคนจำนวนมากที่มีความหลากหลายซับซ้อนกว่าตอนทดลองเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องอาศัยทั้งข้อมูลที่ดีจากหลาย ๆ แหล่ง และก็การกำกับดูแลที่เข้มแข็งมาก ๆ ด้วย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และเอ่ออาจจะขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันไป
ครับ
คือในเมื่อระบบ พี วี ส่วนใหญ่เนี่ยมันยังต้องพึ่งพารายงานตามความสมัครใจ ซึ่งเราก็รู้กันว่ามันมีข้อจำกัดเรื่อง underreporting ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วการทดลองก่อนวางตลาดเองก็มีข้อจำกัดอย่างที่เราคุยกันตอนต้น คำถามคือ แล้วเราจะเพิ่มความมั่นใจในข้อมูลความปลอดภัยระยะยาวของยา โดยเฉพาะยาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆ หรือยาที่มักจะต้องใช้ร่วมกับยาอื่น ๆ อีกหลายตัวได้อย่างไร
อืม น่าคิดมากครับ
ค่ะ มันเป็นความท้าทายที่สำคัญที่เรายังต้องพัฒนาระบบและวิธีการกันต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้การใช้ยามีความปลอดภัยสูงสุด